วัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิวการ์ดนะครับ ก็จะมีกล่องเล็กและกล่องใหญ่ คือตอนแรกผมว่าผมจะเอาให้เป็นกล่องเท่าอันนี้นะครับ แต่พอดีว่า อ่า อ่า ผมสั่งมาผิดอันครับ ก็ อันนี้ก็ผมขอแค่รีวิวแต่อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ โยนทิ้ง ก็ผมไม่รู้นะจะมีใครเล่นไหม ผมรีวิวมาผม ผมอายมากเลยเพราะผมไม่เคยทำคลิปแนวนี้ แต่ ก็ทำนะครับ ใบแรกเริ่มมาด้วย Shockwave แล้วก็ Tempest การ์ดแบน อ่าใบนึงนะครับ ผมจะแยกการ์ด ตัวไดโนแล้วก็ อ่า action ก็มาต่อกันนะครับ ก็เริ่มด้วยไดโนก่อน Deep Muraino อ่า skill ก็ กล้องโฟกัสดีกว่า อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ใบต่อไป Killing Ichthyosaurus ความสามารถก็ ผมขอไม่อ่านขี้เกียจแล้ว โอเค ใบต่อใบ อ่า คิลาแดกทิลัส ความสามารถก็สั่งให้ ทำลายการ์ดเผ่าปีกของเราหนึ่งใบสามารถโจมตีการ์ดใน defense line ได้ ใบต่อไป Giant Dromaeosaurus ความสามารถก็ เมื่อไดโนการ์ดของผู้เล่น กลับขึ้นมือจากสนามไดโนการ์ดหนึ่งใบจะได้สภาวะหลับหนึ่ง turn และ ลด defense defense สามร้อยจนจบ turn ครับ ไปแล้วนะครับ ขอเวลาเป็นใบต่อใบ เดี๋ยว เดี๋ยวผม มันมีมากกว่าใบหนึ่งใบนะครับ ผมหาก่อน หรือผมเอาไปปนกับอันอื่นแล้วเนี่ย ผมยังไม่ตรงก็ ไฮบริดเลสมันมีมากกว่าหนึ่งใบนะครับ แต่ ผมน่าจะเอาไปซ้อนๆกันเพราะผมแกะมาผมซ้อนกันแล้วด้วย อ่า ก็ เมื่อกี้ ผมก็ต้อง หยุดไปเพราะว่า อ่า มีคนเข้ามาในห้อง ผมไม่อยากเปิดเผยหน้าเขานะ ทีนี้ก็ ผมเอาไปปนกับอันอื่น ไฮบริดเลส เดี๋ยวให้ดูความสามารถก่อน ประมาณนี้ครับ แล้วไปต่อไป ก็ ผมค่อนข้างอยากได้ตัวนี้นะครับ Emerald Elasmosaurus ความสามารถก็ อ่า ต่อไป Ophthalmosaurus ความสามารถก็ ต่อไปก็จะเป็น action ครับ หรือการ magic นั่นแหละ Shockwave Thunderbolt สึนามิ Frozen Throne เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็มีชุดเกราะมาให้แค่ประมาณเนี้ย มีชุดเกราะ เดี๋ยวผมขออ่านชื่อก่อน Dinogenesis Burn ครับ กับ Siren Trident นะครับ ก็นี่ผมไม่ได้มานานเพราะว่าก็เป็นติดเรื่องเรียนนะครับ ก็ อ่า ถ้าใครเล่นก็ฝากคอมเมนต์นะครับ ถ้ามันคอมเมนต์ได้ เพราะบางคลิปผมมันคอมเมนต์ไม่ได้เพราะอะไรผมก็ไม่รู้ละ ผมจำไม่ได้ ส่วนกองการนะครับ